โดยอันถ้าเขาจับแบบนี้เนาะพี่น้อง แบบนี้เนาะ แล้วมันจะมีการตอบโต้ โดยคืออ่าภาคส่วนเส้นเอ็นของเพิ่นนี่นะจะมีการตอบโต้ค่ะ สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะสาวลำพรกะมาเยี่ยมยามพ่อลุงพี่น้องเอ้ย โดยเนาะสาวลำพรกะอ่าสิทายให้พี่น้องเบิ่งเนาะหลังจากที่ว่า อ่าพี่น้องหลายท่านเพิ่นกะคอมเมนต์มาเพิ่นกะอยากฮู้อาการของพ่อลุงเป็นจังใดแด้เนาะมื้อนี้กะสิทายอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีทางเอ้ยแม่เด้อเอ้ย
สบายดีเนาะ
โดย อ่าพ่อลุงสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่
พอลุงแม่พอลุงสบายดี สบายดี เอฟซี
เออสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ยกมือสบายดีได้บ่นี่
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้วเพิ่นว่าโดย
ข้าวเที่ยงก็กินแล้วยาก็กินแล้ว
โดยยาก็กินแล้วข้าวก็กินแล้วเนาะพ่อลุงเนาะ
แม่น
โดยมื้อนี้ก็สิมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คือสาวลำพรก็มาเกือบทุกมื้อหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ โดย มื้อนี้ก็สิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งหลังจากที่ว่าเฮากลับมาแต่ห้องหมอเนาะเอ้ยเม
นะนะไปกินหอยได้ไปนะ กินหอยไปกินหอยแม่
อ่าประมาณจักมื้อเอ้ย
เข้ามาวันที่เก้าสี่เนาะมันนี่วันที่อย่างไร
วันที่ยี่สิบสี่มื้อนี้ก็วันที่เจ็ด
ที่วัน เออเออไปไปเอา
โดย
กะสิบสิบเอ็ดมือเนาะ
ก็ แม่นแม่นสิบเอ็ดมื้อ
แม่สิบเอ็ดมือ
กะอาทิตย์กว่าๆเนาะพี่น้องเอ้ยทางสาวลำพรก็สิ อ่า ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะว่าอาการของพ่อลุงนี่ดีขึ้นบ่หรือว่าจังใดหั้นนะเพราะว่าพี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็สนใจหั้นนะเอ้ยไหมเพราะว่าหยังคือการรักษาเนาะหลายๆท่านเพิ่นก็ หาบอกวิธีการในการรักษาหั้นนะ แล้วก็คือเฮามารักษาอยู่บ้านนี่เฮารักษาอ่าวิธีใดแน่หั้นนะเพิ่นก็สนใจโดย ก็คือแบบหลายๆท่านเพิ่นก็มีอาการเดียวกันกับพ่อลุงนำหั้นนะ โดย ก็คือแบบว่าเนาะถามพ่อลุงก่อนเนาะว่า คือผักส่วนนี่นี่นะฮู้สึกบ่ ฮู้จักบ่
รู้จักจักจะได้ฮู้
โดยผักส่วนนี่คือเฮาจับนี่ฮู้จักเนาะพ่อลุงเนาะ
ฮู้ฮู้ฮู้
โดยฮู้จัก เลยบัดนี้ถ้าสมมุติเฮาจับอยู่พี่ฮู้จักบ่
บ่บ่ฮู้จักแต่ตึกๆซื่อ
โดย คือผักส่วนคาหน้าเอิกเนาะพ่อลุงเนาะ
ๆแม่น
โดยคาหน้าเอิกขึ้นมาหาลำคอ
เออมาหาหัว
โดย หาอยู่เทิงศีรษะเนาะ
แม่น
ก็จะมีความรู้สึกพี่น้องเอ้ย แต่คาอ่าหน้าท้องลงไปก็จะ ยังบ่มีความรู้สึกหยังเนาะ โดยแต่ว่า อันเอมี่โทรหาเมื่อนั้นหันเพิ่น รู้สึกว่าเพิ่นนิ่งจริงได้เองบ่
แม่ เราตีนเรานี่มันมันตีนได้นะ
แบบแบบมันได้ขยุบมันงอมันเอง
โดย
แบบมันกระลุกขึ้นแต่ว่าถามเราว่าพ่อฮู้บ่ว่าตีนเจ้ามันตีนตอนนี้เราว่าบ่ฮู้ แต่ว่าเฮาเฮานั่งเฝ้านี่เฮาสิเห็นแม่นบ่เห็นว่าตีนเรานะเท้าเรานะมันกระดุกขึ้น
อ๋อ โดย โดย
อืม
คือหลังจากที่ว่าเฮามามือทำอิฐเนาะมาจากโรงหมอหั้นนะก็คือยังบ่ทันได้นิ่งติงได้เนาะเอ้ยเนาะ
อืม บ่บ่
และบัดนี้มาฮอด อ่ามื้อนี้แหละเพิ่นสามารถนิ่งติงได้เนาะภาคส่วน
หาหาสิติงได้นี่ประมาณหกมื้อนี่
หกมื้อนี่
แม่น
อ๋อโดย
หลังจากเขากินยาไปเบิดอ่า สามสามแผง
โดย
แผงแรกเนาะแผงแรกก็สิได้อยู่สามมื้อ มันเริ่มรู้สึกติ่งอะนะ
โดย อืม โดยอันนี้ก็ยาหลวงที่ว่าทางหมอโรงหมอมุกดาหารเนาะเพิ่นให้มาโดยเพราะว่าเพิ่นจะให้อ่ายามาใส่นี่สามวันเลยเนาะโดย
อ่ะยายาเป็นเม็ด
โดยแล้วก็ให้ยาเป็นเม็ดมาพร้อมเนาะ
แม่นเป็นเม็ดนี้เก้าสิบเม็ด
โดย โดยลูกหละ
เก้าสิบเม็ดหนึ่งเดือนเพิ่นว่ายาเป็นเม็ดที่เพิ่นให้มากินนะ
โดย เดี๋ยวเฮาสิอัน อ่าให้เอ้ยเมจับเบิ่งแข้งเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมีการตอบโต้อิหยังบ่หั้นนะ
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง
อ่าลองจับเบิ่งดูเอ้ยว่าเพิ่นมีการตอบโต้เฮาบ่นะเวลาเฮาจับอะนะ โดย
นี่เห็นปะ
โดย
มันสิกระลุกขึ้นนะนะ มันก็สิติงติงได้อยู่แล้วก็เวลาเฮายกเนาะเมื่อก่อนนี่
โดย
เฮายกขึ้นมาสินี่เฮาว่างแบบ มันก็สิแบบอยู่ๆมันก็ล่มนะแต่อันนี้เฮายกขึ้นมามันก็สิอยู่ได้โดนอยู่แล้วประมาณแบบ
อ๋อ
ถ้าตั้งดีๆก็อาจสิประมาณแบบสามสี่ห้านาทีสินะ
โดยก็คือเดี๋ยวนี้หันเฮาตั้งขึ้นก็จะบ่
แต่ว่า บ่ค่อยล่มไว้ล่มแต่ว่าก็แบบว่าอาจจะแบบอยู่แน่สินะนี่นี่
บ่ล่ม อืมโดย โดย
เออเมื่อก่อนนี่บ่ได้เลย
โดย
เมื่อก่อนนี่คือแบบยกขึ้นนี่ก็
แสดง
แมว
แม่นแม่นแม่น คือแบบบ่มีเหือมีแห้งเลยแต่ล่มเลยประมาณนี้นะ
บ่บ่มี แต่อันนี้ก็คือแบบว่า
โดย
ถ้าเขาไปสู้มันก็ล่มอยู่เนาะแต่ว่าเขาก็ดีใจคือว่าเอาขึ้นมามันก็สามารถตั้งได้อยู่หั้นนะ
โดย แม่นแม่น
เออ
คืออันพ่อลุงคืออันเอ้ยแม่เรายกแบบซี่นี่อันพ่อลุงฮู้จักอยู่บ่
บ่
บ่ฮู้จักเนาะ
บ่รู้สึกเห็นอยู่นำตานี่
อ๋อ
แต่ว่าบ่ฮู้
โดย เห็นแต่ว่าบ่ฮู้สึกอันเอ้ยแม่ลองอันจับแบบแห้งๆลองเบิ่ง
จับสิว่า
โดยโดยโดยแล้วมันกระตุ้นอยู่บ่ภาคส่วนเทิงนี่
ก็กระตุ้นฮอดเส้น งอนคอพู้นแหล้ว
แต่ว่า ตอนนี้เวลาเราเฮ็ดจังซี่น่ะเนาะ
โดย
มันมีความรู้สึกว่าช่วงนี้น่ะมันตึงเอ็นแล้วนี่
มันมันรู้สึกแบบ ขะยาวขะยาวอยู่ในว่า
มันมี
อ๋อ
เส้นคอ
มีแบบคล้ายๆมันมีการตอบรับนะ
โดย โดย
แต่เมื่อก่อนมันบ่มี
มีการตอบรับโดย อ่าเดี๋ยวเราลองจับผักส่วนนี้นะ
น้องๆลองจับมือ
คือแบบอัน อ่าถ้าเขาจับแบบนี้อ๋อโดยโดยโดยแม่นแม่นแม่นคือแบบอันมันจะมีการตอบโต้ประมาณนี้เนาะโดยอ่าเดี๋ยวยับกล้องมาพี่อีกหน่อยหนึ่ง <laughs> เห็นอยู่บ่เออล่ะสวยเด้
มันนั่ง
<laughs> โดย อันถ้าเขาจับแบบนี้เนาะพี่น้อง แบบนี้เนาะ แล้วมันจะมีการตอบโต้
อืม
โดยคืออ่าภาคส่วนเส้นเอ็นของเพิ่นนี่นะจะมีการตอบโต้เฮาแบบ อ่าประมาณนี้เนาะ เลยบางเทื่อก็เห็นเวลาอ่าเฮาเฮาย่อขึ้นนี่นะมันจะกระตุกมันบ่เอ่ย
แม่นแม่นแม่น
โดยเส้นเส้นจะกระตุกค่ะนะ ก็คือดีขึ้นกว่า
แต่ว่า
นั่งว่าหน้าผาก
มือก่อนนี่คือมือก่อนนี่เราจะบ่ได้ฮู้จักหยังเลยเนาะแล้วก็บ่ได้มีการตอบโต้หยังเลยค่ะนะ
แต่เวลามันกระตุกขึ้นกะเราสิมีความรู้สึกว่ามันสิแบบ
โดย
มีวันจับหน้าผาก
ถ้าเฮาจับแบบนี้
อ่า
โดยเฮาจับยกขึ้นแบบนี้เนาะ
แม่น
โดยเลยแบบคือเพิ่นครึ่งค่ะนะ
แม่น
เลยเนาะ แม่นเฮาจะมีความรู้สึกว่าเพิ่นครึ่งครึ่งเฮาค่ะนะ อ่าเดี๋ยวลองลองตั้งเบิ่งก่อนเนาะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนน่ะบ่ได้แล้วเมื่อก่อนมันสิลุก
เลย อ่าลองตั้งเบิ่งก่อนพอลุงรู้สึกอยู่บ่
บ่
เขาจับนี่จักบ่
บ่
บ่ฮู้จักเนาะ โดยแต่ว่าความรู้สึกนี่เพิ่นจะยังบ่ทันได้รู้สึกหยังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเวลาเฮาจับนี่นะเพิ่นจะกระตุกค่ะนะ
มาพี่ลูกกล่องเลยท่านนะมามาพี่มาเกียใช่ไหมเบิ่งได้ไหม
โดยเส้นจะกระตุก คือมือก่อนนี่จะบ่ได้กระตุกหยังเลยค่ะนะ อ่าลองอ่าให้เพิ่นตั้งเข้าเบิ่งสิอยู่ได้โดนบ่ แสดงว่าอาการเพิ่นนี่ดีขึ้นเลยเนาะ
แม่นแม่นก็ดีขึ้นอยู่
เลย <laughs> ก็สิบ่ได้โดน แต่ว่าก็ดีขึ้นแน่แล้ว
แต่ก็แต่ก็ก็ดีขึ้นนะนะแต่ก็ดีขึ้น มีความรู้สึกว่าดีขึ้นอยู่
โดยโดย
แต่แต่ข้างนอนน่ะบ่ค่อยอยู่แน่นอน
โดย
แต่ข้างนี้ความรู้สึกว่าข้างนี่เวลาเขาวางไว้มันสิได้อยู่กว่าข้างนั้นเด้
อ๋อโดย
อืมเพราะว่าอย่างหนึ่งน่ะอย่าง
คือเบื้องขวานี่จะอยู่ก่อน
แม่นคือแขนเราก็คือกันข้างนั่นน่ะเราสิเจ็บแห้งกว่าข้างนี้น่ะสิแบบว่ามีมีมีแห้งกว่านะ
โดย โดย
แต่แต่มัน มันมึนมันบ่รู้สึกทำอิฐขั้นที่แรกก็ หายนี่แหละ หายไส้ก่อนหมู่
อ๋อเบื้องซ้ายนี่จะแห้งก่อนบ่พ่อลุง
เออเป็นแห้งก่อน
การสิเว้ากับข้างนั่นกระแทกลงแห้งกว่านะ
อืม โดย
มาแล้วมันจังลามมาข้างขวานี่
คือตอนที่อันเฮาล่มทำอิฐน่ะพ่อลุงอันพอจื้อได้อยู่บ่
ที่ได้
แบบเอาเบื้องใดที่แบบว่าลงก่อน
มันข้างข้างซ้าย
ข้างซ้าย
บ่าไหล่ข้างซ้าย
ข้างซ้ายจะกระทบแห้งกว่าเนาะ
บ่าไหล่ข้างซ้ายกระทบติดกับอันงอนข้อต่อนี่
โดย
แห้งกว่า
อืม โดย
ข้างนี้ตั้งในรุ่นอยู่ข้าง
แม่นข้างนี้ได้โดนแห้ง
อืม
คืออันนี้เขาจะบ่ได้ทรงโตเพิ่นเลยเนาะอันนี้ให้เพิ่นแบบอัน ครึ่งด้วยตนเองหั้นนะ
แต่เพิ่นก็บ่รู้สึกหรอกว่าเพิ่นครึ่งแต่ว่าเราตั้งไว้มันก็อยู่หั้นนะ
โดย โดยแต่ก็ดีจากเมื่อก่อนที่ว่าเมื่อก่อนนี่คือจับขึ้นตั้งแบบนี้บ่ได้เลย โดย กะเฮาก็มาเห็นเพิ่นมื้อนี้กะเพิ่นก็ชื่นบานขึ้นพี่น้องเอ้ยจากกลัวเมื่อก่อนหลายเนาะ
นอนก็ได้ ได้หึง
โดยนอนก็อิ่มแน่
มานอนท่านี่ นอนท่าใดก็ได้หากได้หึงกว่า ไปเรื่องก่อน
ฟัง ฝั่งนี้นะสินอนได้หลายได้โดนเนาะมันก็ได้เป็นแผลกดทับนี่
โดย โดย อื
น้องลำพรนี่เด้
ม
นี่
โดย
เป็นแผลกดทับ
โอ้ยแผลกดทับนี่เราต้องระวังได้เอ้ยเพราะว่า อ่ามันสิเป็นแผลใหญ่หั้นนะ
มีสองมีมีสองจุดเด้นี่ข้างสวงน้ำนี่
อืมโดย
เพราะว่านี่
เพราะว่าเรานอนดนหั้นนะเพราะว่าต้อง ทับ ทับตลอดหั้นนะแล้วบัดนี้เฮ็ดให้อันเลือดไหลเวียนบ่สะดวกหั้นนะเอ้ยโดยอันนี้เราก็ต้องรักษาตื่มอีก คือบัดนี้คือการรักษาเราคือตอนนี้หันมีหยังแหน่เอ้ย
ตอนนี้ปะ
โดย
ได้ทำกายภาพ
เออเฮ็ดเอ่อกายภาพเนาะแล้วก็สิมีอันสมุนไพรบ้านเฮาอะนะ
โดย โดย
เพิ่นก็สิมาแบบ ห่อใส่ผ้าแล้วก็ไปนึ่งเนาะ
โดย
แล้วก็สิมาห่มตามแข้งตามขานี่ให้เราเด้
โดย อันนี้คือใส่ยาสมุนไพรในการโฮมเนาะสิมีหวานโจดแล้วก็ อ่าอีหยังอีกก็
หลายอย่าง
ที่เป็นใบหั้นนะ
หลายอย่าง
<laughs> โดยจนจำบ่ได้พี่น้องเอ้ยแบบหลายอย่างแฮงพี่น้องเพิ่นเอามาแต่ใส่เฮากะ
มีแต่แบบว่าเออ เอามาผสมกันแม่น
ใส่นำกันเลย โดยแล้วก็กินยาลวงนำก็คือได้ยาจากโรงหมอมุกดาหารนั่นแหละเนาะ
ส่วนหลายสมุนไพรนะเขาสิมาห่มอย่างเดียว
แล้วก็ อ่าซีมีหมอด้วยเนาะหมอที่ว่าเพิ่นมาเป่านำ
แม่นแม่น
โดย
เพิ่นก็สิหมอเป่าหมอแบบ
ก็รักษาหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าเพิ่นสิให้เพิ่นดีขึ้น
ซอยกันหั้นนะเพิ่นว่าซอยกัน
แม่นแม่นซอยกัน
แต่ว่ายาเขาก็บ่ป้าอยู่แล้วเขากินตลอด
แม่นแม่น คือยานี่เก้าสิบวันบ่เอ่ย
แม่นได้เดือนหนึ่ง
อ่าหนึ่งเดือนบ่
แม่นหนึ่งเดือนเพิ่นให้มานะ
ยาในหนึ่งเดือนก็คือสามสิบวันเนาะ
ยา แม่น
โดยยาในสามสิบวัน แต่ตอนนี้เฮากินได้จักมื้อแล้ว
กินได้วันที่สิบสี่ ห้าเก้า
เจ็บเจ็บสองแผลนะ
เก้าหกเนาะเก้าเจ็ดสิบแปดเก้าเก้าสิบถ้าสิกินได้ประมาณ ฮอดหรือว่าสิบมื้อ
มันจะพอดอกสิบมื้อ
ยังบ่ฮอดเนาะ
โดย
ก็ก็ก็น่าเอาสิบมื้อนี่เด้
บัดนี้คือเฮากิน
สิบมื้อนี่บอก
เอามาสิบเอ็ดมื้อ
ยา หนึ่งเดือน
แม่ เอามา
เอามาสิบเอ็ดมื้อก็กินซักยาสามมื้อ
มาสิบเอ็ดมื้อ
โดย
เหลือมากก็เป็นนั่นแต่ได้เก้ามื้อ
เจ็ดมื้อเนาะ
เจ็ดมื้อ
เจ็ดมื้อ
โดย
แปดมื้อก็ประมาณนี้แหละหาสิกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
โดย แล้วบัดนี้หันยากินถ้าสมมุติว่าเบิดนี่เพิ่นให้ไปต่ออีกบ่เอ่ยหรือว่าจั่งใด
ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่รู้เลยเฮาก็เบิ่งตามอาการนะเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮากินแล้วอาการเราดีขึ้นเฮาก็อาจสิต่อเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้าเฮากินแล้วเฮาสังเกตเบิ่งว่าอาการเรานี่ยังคือเก่าบ่จังซี้นะ
โดย
ถ้ามันยังบ่เปลี่ยนแปลงเฮาก็ อยากจะถามแพทย์หมอเพิ่นว่ามียาตัวอื่นบ่หั้นนะ
โดย
อ่ายาตัวอื่นที่แบบว่ากินแล้วมันแบบดีกว่านี้บ่หั้นนะ
แม่นแม่นเพราะว่าเรากินยาเราก็ต้องติดตามคนไข้นำเนาะว่าอาการนี้ดีขึ้นบ่
แม่นเพราะว่า ถ้าเฮากินแล้วอาการมันบ่เปลี่ยนแปลงเฮาก็ เฮาก็บ่อยากกินเนาะเพราะว่าอีกอย่างยามันก็แพงแม่นบ่
โดยแม่นแม่น
ราคายาก็แพงเนาะเดือนหนึ่งนี่ สามหมื่นสองห้าร้อย กินได้หนึ่งเดือน
สามหมื่นสองห้าร้อยกินได้หนึ่งเดือน
แม่น แม่น
อืมสูงแรงเนาะ
แต่ถ้าเฮากินแล้วเนาะว่าอาการมันดีขึ้น
โดย
สามหมื่นสองเฮาก็สู้นะน้องเฮาก็คือแบบว่าบ่มีก็หาบ่มาก็กู้เนาะ
โดย
ถ้ากินแล้วมันแบบว่าอาการมันดีขึ้นนะเฮาก็สิสู้ต่อไปนะ
โดย
แต่ถ้าเฮากินเบิ่งแล้วว่าเออประมาณเดือนหนึ่งเนาะอาการแบบ มันยังบ่ได้ดีขึ้นจังซี้เนาะเฮาก็ อยากจะถามแพทย์หมอเพิ่นเนาะ
โดย
ว่าต้องเปลี่ยนยาบ่หรือว่ามียาตัวไหนที่แนะนำบ่หั้นนะ
แม่นแม่น แล้วก็ โดย
เฮาก็ไปถามเพิ่นอีกทีหนึ่ง
แล้วก็คือหมอเพิ่นได้อันนัดไปเช็กไปหยังคืนอยู่บ่
อ่าก็เพิ่นก็สินัดไปวันที่สิบห้าเนาะ
อ๋อ ก็คือนัดไปวันที่สิบห้าเนาะ
วันที่สิบห้า แม่นก็
แล้วบัดนี้เพิ่นนัดไปวันที่สิบห้านี่เพิ่นได้แจ้งบ่ว่าอันต้อง อ่ามีอิหยังแหน่หั้นนะ
บ่เพิ่นนัดไปวันที่สิบห้านี่คือเพิ่นนัดไปตัดไหม
อ๋อ โดยโดย โอ้ พอดีเนาะ เดี๋ยวอันสิให้เบิ่งบาดแผลของพ่อลุงก่อนพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็น้องมาก็สิให้น้องเบิ่งบาดแผล
โดย แม่น
เข้ามา
โดย อยากไปไกลทางนั้นหน่อยหนึงเนาะ
คือมันก็เกลียดใช่ไหม อืมขอบ
น่ะ
อืม
พี่น้องก็สิให้อันพี่น้องเบิ่งบาดแผลของพ่อลุงเพิ่นเนาะพี่น้อง
บ่ได้อันนั้น
ก็คืออันนี้เป็นบาดแผลที่ว่าเพิ่นอ่าถึกกระทบเนาะ
แดงชื่อ
แล้วก็หมอเพิ่นก็ทำการผ่าตัด ผ่าตัดนี่ หลังผ่าตัดมื้อนี้ประมาณจักมื้อแล้วเอ้ย
ผ่าตัดวันที่สิบเจ็ด
ผ่าตัดวันที่สิบเจ็ดเนาะมื้อนี้ก็ อ่าวันที่เจ็ด
โอ้ย
เพราะสิบเจ็ดเดือนที่แล้ว
โดย
วันที่ที่สิบห้า
สิบเจ็ดผ่าตัดนะบ่
อืมแปดสิบห้า
<laughs> โดยคนป่วย
จะ จะตกนะวันที่สิบห้า
แม่นแม่นพ่อลุงผ่าตัดวันที่สิบเจ็ดโดย
สิบหกหอดโมง สิบเจ็ดผ่าตัด
แม่น
นอนแล้วนะบ่
ก็คือมื้อนี้กับวันที่เจ็ดอ่าเดือนธันวา
วันที่เสาร์สี่กลับมาบ้าน
เออแม่น
สงสัยพอดุงลืม
โดย
พอดุงลืม
กับประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เนาะเอ้ยเนาะประมาณสองอาทิตย์เนาะ
แม่
โดยประมาณสองอาทิตย์กว่าๆพี่น้องเอ้ย อ่าไอ้อันขอกล้องเด้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าบาดแผลผ่าตัดของเพิ่นนี่
อืม
ใหญ่น้อยส่ำใดหั้นนะ โดย
เก็บ
ใกล้ๆเลยก็ได้โดย
เอาถุงออกมา
เดี๋ยวเราก็สิล้างบาดให้เพิ่นอีกเทื่อหนึงหั้นนะ โดย
นี่แห้งเลยเด้
อันนี้คือเพิ่นจะใส่อัน อ่าเขาจะเอื้อนหยังก็ เล็กหนีบเนาะ
อืม
โดย เล็กหนีบประมาณคืบกว่าๆเนาะไอ้เมเนาะ
แม่น
โดยประมาณคืบกว่าๆอันนี้หันหมอเพิ่นจะ
อ่า
อ่าผ่าตัดคือนี่เพิ่นจะใส่ <laughs> โอ้ยขากล้องกันรุดเลยเนาะ <laughs> ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
เนี่ยวันที่วันวันที่ที่หาที่หมอเพิ่นนัดไปนะเนาะ
<laughs> โดย โดยแม่น
เพิ่นว่านัดไปตัดใหม่ก็คืออาจสิแบบเอาเล็กนี่ออก
แม่นแม่นน่ะจะเอาเลขนี้ออก
เนาะ แม่น
โดย
แต่ว่า
อันนี้คือหมอเพิ่นทำการผ่าตัดนี่คือใส่กระดูกเทียมเนอะเนาะแล้วก็ดามเหล็กทางในแมันบ่
แม่น แม่น
โดย
แบบวันนี้เพิ่นก็นัดเข้าไปวันที่สิบห้าเนาะแต่เพิ่นบอกว่าถ้าเมื่อบ้านแล้วถ้าแผลมันแบบมีเลือดมีหนองอย่างซี่นะก็มาก่อนวันที่สิบห้าเพิ่นว่า
โดย โดย
แต่ว่าเฮาเบิ่งแผลแล้วแล้วนี่เออแผลแล้วนี่โอเคเนาะ
แม่นแม่นคือแห้งแล้ว
ดีขึ้น อืม
แม่นคือแห้งหลายแล้วหั้นนะก็คือ
แม่น
อ่า บาดแผลนี่คือสิบ่มีปัญหาหยังหั้นนะเอ้ยโดยเพราะว่าแห้งดีแล้ว
แม่นแม่นบ่ได้ อืมบ่ได้ติดเชื้อ
อ่าสองมือสามมือเฮาก็จะล้างให้เพิ่นเทื่อนึงหั้นนะ
อืม
โดย เดี๋ยวขออนุญาตล้างบาดแผลให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง โดยเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ อ่าล้างบาดแผลให้เพิ่นแล้วเนาะ ก็สิติดไว้แบบอันบางๆเนาะ ติดบางๆไว้หั้นนะ
อืม
เดี๋ยวเอาเพิ่นลงเบื่อบัดนี้
เอา ข้างเขาจะติดบ่ดูตาย
บ่ติดอันน้อยบ่
เอาเพิ่นนอนมาข้างนี้เนาะ
บ่ติดอันน้อยบ่บ่รู้บ่
โบโบเออบ่ติดก็ได้
ได้อยู่เนาะ
โดยได้แล้ว
บักหน้ามันขาเนาะ
เดี๋ยวพอเด้อ
โดยขออนุญาตเด้อลุงเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
ลุงเด้อเงียงมาทางนี้เด้อบัดนี้
เอ้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หนาวเหนียวตู้
โดย
มันใหม่บ่
เอาหมอนห้องอีกบ่เอ้ย
มันใหม่แล้ว
เอาอีก
โดย หมอนห้องอีกเทื่อนึงต้องห้องบนคออีกเนาะนิดนึงเนาะ
มันสูงนี่
อืม
เลย เฮ็ดแห้งบ่ได้พี่น้องเอ้ยยังยันเพิ่นเจ็บอยู่เนาะ
อืม
ย่อสูงก็บ่บัดนี้
แม่นแม่นย่อสูงก็บ่ได้
ตั้งจังหวัดตัวนี้น้อยอีก
มันใหญ่พี่บ่
ถือกระทบผัดถือกระทบบนคอเนาะที่ว่าเป็นศูนย์รวม
เออ
ไม่อยากค่อยหัวอยู่
หึ
ฮะ
ค่อยหัวบ่เดี๋ยวยกขึ้น
เลย
ฮะ ยกขึ้นก็ได้เนาะ
ยก
ซ้อน
ยกพอลุง
ขึ้นบ่
เอาพื้น
แล้วขึ้น
ซ้อนเอาพื้นมันก็ได้ซ้อนหมอนเอาพื้น
ว่ามันไหลลงเลยยกพอลุงขึ้น
อ๋อ
เออ
ยกขึ้นอีกบ่
แต่ ยกได้บ่น้องยกได้บ่อ่ะน้องน้องจับนี่เด้อ
จุกนี้
นี่จับนี่จับนี่นี่
เลย
จับนี่ได้น้องชวนนี้
เลย
ชวนเขาขึ้น
ส่วนกับพื้นเนาะ
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สองสาม
ใช่บ่
เออ
โดย
นอนออกบ่
อืม
เอาขึ้นเทิง
เอามอนขึ้นเทิงบ่
เอาเอาหมอนขึ้นเทิงเนาะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเราส่วนพื้นอีก
เออ
อืมโดย
เออเออ
โดยนอนสบายอยู่บ่พ่อลุงบัดนี้
เออใครแล้ว
คลายเนี่ยแล้ว
ได้อยู่บ่
โดย
เออ
ใส่พื้นที่บ่
เออก็ใส่ได้ยังคักแล้ว
ใส่เอาตัวลุงเอาตัวลุงสอดเข้ามา
เฮ็ดหัวสูงเนาะ ได้บ่บัดนี้
เออเออ
โดย
ได้แล้วบัดนี้
พอลุงก็บ่ได้ใส่เสื้อเด้อ
อืม
พอพอลุงเวลาใส่เสื้อเซ็ตตนเซ็ตตัวยากลำบากถอดบ่ได้
แม่นแม่น
อืมเพราะว่า
มีแต่ว่าอันตุ้มผ้าเอาหั่นนะคันว่าหนาวกะ
มันมีที่นี่เรื่องเรื่องผ่า
อ่าตุ้มผ้าคันว่าร้อนแน่ก็เผยผ้าออกพี่น้องเอ้ย
ใครมันบ่คือระเบียบโรงพยาบาล
แม่นแม่นก็คือเวลา
ระเบียบโรงพยาบาลโอ้ยบ่ใส่บ่ได้
โดยแม่น <laughs> อ่าก็คือเวลาแบบอัน
มันบ่ฮ้อนปานใดหรอกลมพัดอยู่
อ่ายกขึ้นยกลงนี่ก็ยุ่งยากเนาะเอ้ยเนาะเพราะว่าทางพ่อลุงเพิ่นยังบ่มีเตียงหั้นนะ
ปรับ
อันนี้คือเพิ่นก็ใส่ไม้พี่น้องเอ้ย
เช็ดเอาเอง
ใส่ไม้เฮ็ดเอาเองเนาะ
อืม
โดยคันว่ามีเตียงก็สิคลายแน่เนาะเอ้ยเนาะ
ที่เองเลยเนี่ย
แม่
โดยอันคือเตียงนี่เอ้ยได้ถามเพิ่นอยู่บ่ราคาราคาหั้นนะ
อ่าก็ได้ถามพวกน้องๆเพิ่นไปอยู่นะ
โดย
พวกน้องๆเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็แจ้งราคามาอยู่แต่ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงเนาะ
อ๋อ
อืมก็ประมาณสองสามหมื่นขึ้นไปหั้นนะเนาะ
ก็คือ โอ้ก็คือหลักหมื่นขึ้นไปเนาะ
แม่น
คันว่าหลักหมื่นขึ้นไปก็แพงได้เอ้ย
แม่นแพง
โดย
อืม
และบัดนี้เนาะถ้าสมมุติว่าอันพี่น้องเนาะท่านใด
ถามว่าอยากได้บ่อยากได้
โดยถ้าหากว่าพี่น้องเนาะถ้าหากว่ามีแบบว่าอ่าตัวเก่าเนาะเอ้ยเนาะโดยมีตัวเก่า ที่แบบว่าบ่ได้ใช้แล้วบ่หั้นนะก็อยากซื้อเอาตัวเก่าเนาะเอ้ยเนาะ โดย ซื้ออยากซื้อในราคาที่ว่าเราซื้อไว้หั้นนะโดยเรามีกำลังซื้อได้หั้นนะ
แบบว่าตัวเก่าที่แบบว่า
คันว่าตัวใหม่ก็คือสิ
อืม
มันคือสิแพงแฮงหั้นนะเราก็บ่กล้าซื้อ คันว่าได้เตียงมาเพิ่นก็สินอนแบบสะดวกสบายขึ้นกว่านี้แน่หั้นนะ
เวลากินข้าวกินหยังเขาก็ปรับขึ้นหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่า อันนี้เวลากินข้าวก็สิลำบากเนาะเพราะมันมันปรับขึ้นบ่ได้แต่เวลาเฮาสิย่อพอลุงขึ้น
แม่น
แบบยกขึ้นพากันยกขึ้นเลยนี่มันก็พอลุงเราสิวูบเราสิเป็นวินเป็นวินเป็นเวียนแบบ
โดย เราเมื่อยแม่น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 
มันก็เลยแบบยกขึ้นบ่ได้นะมันบ่คือเตียงเนาะ
แม่น แม่นมันบ่คือเตียง
ถ้าเตียงเขาก็สิค่อยๆปรับขึ้น
เตียงเฮาแม่นแม่นแม่น
ถามว่าได้บ่พอบ่แล้วก็โอเคเอาขึ้นอีกจังซี่เนาะ
แม่นแม่นเตียงมันจะปรับขึ้นปรับลงได้หั้นนะง่ายเป็นคันว่ามือหนึ่งมันก็ราคามันจะสูงหั้นนะเอ้ยมันต้องแม่นหลักหมื่นขึ้นเมื่อหั้นนะโดยแต่ว่าเฮาก็
แม่น
เอ่อบ่ฮู้ว่าสิซื้ออยู่ไสเนาะถ้าหากว่ามีแบบเป็นมือสองเด้อเนาะมือสองที่ว่าเพิ่นบ่ได้ใช้แล้วบ่หรือว่ามีบ่อนใดที่ว่าเพิ่นแบบ
แม่น
อ่าสิว่าจังใดมีเพิ่นมีขายนะมีขายโดยแม่น
อ่า มีมีขายหรือว่าบ่อนใดที่เพิ่นมีแบบว่า
มันสิมีอยู่ติเนาะ
บริจาคจังซี่นะ
แม่นแม่นสาวลำพรเองเนาะก็เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพ่อลุงเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยโดยก็ขอวอนพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ
อ่ามีบ่
ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องฮู้บ่อนที่ว่าเพิ่นขายแบบว่าเตียงเป็นมือสองเนาะ หรือว่าท่านใดที่ว่ามีแหละอยากแบบบริจาคเนาะหั้นนะหรือว่าเพิ่นอยากขายเป็นมือสองหั้นนะก็
อืม
อ่าช่วยแนะนำหน่อยเด้
แม่นแนะนำหรือทักมาเนาะ
อพี่น้องเอ้ยบ่อนใดที่ว่ามีโดยก็ทักมาทางเฟซสาวลำพรได้เนาะคันว่าอ่าขายในราคาบ่แพงเนาะเอ้ยเนาะเฮามีกำลังซื้อหั้นนะเฮาก็จะซื้อมาให้เพิ่นเนาะโดยเพราะว่าอยากให้เพิ่นอยู่แบบสบายกว่านี้เนาะเอ้ยเนาะโดยคันว่ามีเตียง
แม่น
ที่ว่าหมุนขึ้นได้ลงได้หั้นนะเพิ่นก็จะ อ่าง่ายแน่ตอนนี้ก็ให้เพิ่น อันอดอันอยู่ไปก่อนหั้นนะ กันว่าเฮาสิซื้อในราคาที่มันแพงเฮาก็อยากเก็บเงินหันไว้ซื้อซื้อยาเนาะ ก็นอนสบายอยู่บ่เตียงนี่กะ
บ่สบายแล้วหากว่าพอทนไหว
มีสมัยก็นอนได้เนาะคือว่าได้บ่มี
<laughs> โดยกับพ่อทนไว้ โดย
เออพอทนไหว มันบ่คือแล้วคือเตียงอยู่โรงพยาบาลนะ
แม่นแม่น
เป็นขออยู่แล้วเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ทันให้อยู่
อ่าคือว่า
<laughs>
คือเตียงน้องหมอก็บ่คือแหล้ว
ก็คือถ้าสมมุติว่านอนนั่งได้อีกสิเฮาก็สิ สิหารถเข็นเนาะ
นี่ลูกเอานั่ง นั่งแล้วมันบ่ได้บัดนี้ลูกว่าเป็นจั่งใดว่าล้มนอนลง เคยเห็นบ่น้ำค้างใบบอนว่ะ
โดย
มันเลื่อนข้างนั้นเลื่อนข้างนี้นะ อย่างวูบวีบวูบวีบวูบวีบ แบบมันจึ้ง จึ้งบ่อยู่ของเก่าหั้นนะ แบบมันเงงางเงงางเงงางอะไรนี่
โดย
มันเป็นแบบนั้นลักษณะมันนะ แต่ว่าได้บ่นั่ง คณะเทิงขึ้นได้นั่นใครแหน่หากว่าเทิงกันสิได้นะ แต่เมื่อก่อนนี่มันเทิง เทิงก็บ่ได้แต่มือมาห้องหมอเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้เทิงได้เหลียวบางทางมันยังเห็นเดี๋ยวนี้
เตียงคือโรงหมอแล้วเนาะ
เงียงมาข้างซ้ายก็ได้แบบนี้นะ
ก้าวขึ้นก็ก้าวลงได้
เงียงก็เลียวบ่ได้แล้วหากแต่ว่าลูกแล้วเงียงครับ
โดยคันว่าอันเงียงซ้ายเงียงขวาก็เงียงไปก็คือบ่ได้เจ็บแล้วบาดแผลนี่เนาะ
เออบ่บ่ได้เจ็บ
โดย
มีแต่เจ็บกล้ามเนื้อ แขนนี่พอเฮา เอาเงี่ยงอะไรมันก็สิมีน้ำหนักทางเทิงนี่เต็งลง เห็นบ่
โดย
น้ำหนักของมือขวานี่เต็งมือซ้าย ก็ทำให้มือซ้ายนี่เจ็บแฮงกว่า
โดย คันเบิ่งซ้ายนี่เจ็บแฮงกว่า
เออคัน
ค่ะ
เราต้องสิเงียงหน่อยนึง
อืม
และมีอัน หมอนหมู่คือว่ามีแพหนุนทั้งทั้งหลังเบื้องหนึ่งเบื้องไว้หน่อยนึง
โดย
ถ้าบ่หนุนมันก็ง่ายแพร่งคือเก่าเนาะ
โดย
ว่าตะแคงไปข้างนั่นนะสิได้สิได้บ่โดนเนาะ
เออ
โดย คันว่าสะแคงมาข้างเบื้องซ้ายนี่จะได้บ่โดนเพราะว่าเพิ่นกระทบข้างซ้ายนี่แฮงกว่า
เดี๋ยวนี้ เออเดี๋ยว เดี๋ยวนี้มันเริ่ม เดี๋ยวนี้มันเริ่มได้โดนได้แล้วบัด
โดย
เออได้สองสามวันได้ได้ ได้โดนได้แล้ว
โดย แต่ว่าก็ดีใจเนาะที่ว่าอาการเพิ่นก็ดีขึ้นกว่าเก่าแล้วนะดีขึ้นกว่ามื้อที่ว่า
อืม
อ่า
ก็
มาแต่โรงหมอ โดย
คิดใน
ก็คืออาการเพิ่นก็ดีขึ้น อ่าดีขึ้นแต่ละมื้ออะนะโดยเฮาก็ดีใจ แล้วก็แข้งขาเพิ่นก็มันก็รู้สึกว่ามันตอบโต้อะนะแบบมันกระตุกอะนะโดยรู้สึกได้ โดยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะทางสาวลำพรก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อ่าสำนีก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมพี่สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วเด้อพี่น้องสบายด
สีบายดี